สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมงในรายการ Speed News กับดิฉัน อนุสราชัยศรีค่ะ งาน Adidas King of the Road จัดขึ้นณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อหาแชมป์ตัวแทนประเทศไทยร่วมแข่งขันวิ่งที่ประเทศมาเลเซีย ในงานมีผู้เข้าร่วมกว่า สองพัน คน โดยเริ่มปล่อยตัวแบ่งเป็น สาม รอบ รอบที่ หนึ่ง สิบหกจุดแปด กิโลเมตร รอบที่ สอง สิบ กิโลเมตร และรอบที่ สาม ห้า กิโลเมตร ผู้ชนะฝ่ายชายคือนายบุญถึงศรีสัง และนายสัญชัยนามเขต ผู้ชนะฝ่ายหญิงคือ นางสาวณัฐยาธนรณวัฒน์ และนางสาวธนพรอัศวพงษ์เจริญ ผู้ชนะทั้งสี่ท่านเป็นตัวแทนในการแข่งขันวิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีตัวแทนร่วมแข่งขันอีก สี่ ประเทศคือ สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และอินโดนีเซีย นอกจากผู้บริหารบริษัท Adidas แล้ว ยังมีบุคคลที่มีชื่อเสียงเข้าร่วม อาทิเช่น นาวินต้า นาตาลีเกโววา แชมป์พีรพล ศิลปินจากเดอะสตาร์ พร้อมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ให้ความสนใจเข้าร่วมงานจำนวนมาก ซึ่งงานในครั้งนี้มีนักวิ่งทีมชาติไทย เข้าร่วมแข่งขันกันมากที่สุด ในขณะที่กิจกรรมภายในงานเป็นไปอย่างคึกคัก มีการวอร์มร่างกายก่อนปล่อยตัวผู้ร่วมแข่งขัน อีกทั้งยังมีบูธอาหารเครื่องดื่มและหน่วยแพทย์พยาบาลรองรับผู้ร่วมแข่งขัน แพทย์ระบุว่าก๊าซหัวเราะหรือก๊าซไนตรัสออกไซด์ใช้ในทางการแพทย์เท่านั้น ความอันตรายจากก๊าซไนตรัสออกไซด์หากสูดดมในปริมาณที่มากเกินไป ทำให้ขาดออกซิเจนในร่างกาย ซึ่งมีผลต่อระบบประสาทและสมอง โดยในระยะยาวอาจทำให้สมองเสื่อมและส่งผลให้เสียชีวิตได้ นายแพทย์ภุชงค์เหล่ารู้จิตสวัสดิ์ แพทย์ประจำโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ระบุว่า ทางการแพทย์ใช้เป็นส่วนประกอบของการทำยาสลบที่ใช้ในการผ่าตัดเท่านั้น หากนำไปสูดดมจะเกิดอาการเคลิบเคลิ้ม ตัวลอย อาจทำให้เกิดภาวะขาดออกซิเจน ซึ่งส่งผลต่อสมองและอันตรายถึงชีวิต
ไนตรัสออกไซด์ครับซึ่งใช้ในการผสมเป็นยานำสลบในห้องผ่าตัดความความเดือดร้อนมันอยู่ที่ว่าถ้าเราใช้เสพมันคือไนตรัสออกไซด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียวๆนะครับแต่ถ้ามันฟุ้งกระจายไปในอากาศ เช่นผสมอยู่ในอัตราส่วนที่เหมาะสมดมยาสลบคนไข้อย่างนี้เนี่ยมันคือเรื่องปกติ
ก็คือถ้าคนที่เจ็บจะรู้สึกยังไงบ้าง
จะรู้สึก ตลกตลกแปลกๆเพราะว่า sensation ในร่างกายมันจะต่างไปรู้สึกตัวเองหนาๆแน่นๆแล้วก็เคลิ้มๆลอยๆไอ้ที่หัวเราะอาจจะหัวเราะจากจุดนี้
ตามพรบยามาตรา สิบสอง ห้ามนำก๊าซไนตรัสออกไซด์มาจำหน่ายจ่ายแจก หรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรหากไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนแพทย์ มีความผิดจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หมื่น บาท ประชาชนส่วนใหญ่ซึ่งอยู่ในวัยทำงานต่างไม่เห็นด้วยกับแนวคิดภาษีคนโสด ในขณะที่บางส่วนมีความเห็นว่าหากมีการเก็บจริงก็จำเป็นต้องจ่าย ประชาชนที่อยู่ในย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ และสีลม โดยนางสาววรัญญาสุนทรพิมลเห็นว่า เป็นเรื่องไม่จำเป็นที่จะจัดเก็บภาษีคนโสด ควรหาแนวทางอื่นในการแก้ปัญหา เนื่องจากปัจจุบันมีการจัดเก็บภาษีในชีวิตประจำวันเป็นจำนวนมากแล้ว ขณะที่ประชาชนบางส่วนเห็นด้วย เนื่องจากจะช่วยให้สังคมไทยมีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้น ทำให้สามารถคัดสรรประชากรที่มีคุณภาพให้แก่ประเทศได้มากขึ้น
เกี่ยวกับพวกคนโสดหรือไม่โสดเงี้ยควรเอาเงินไปทำอย่างอื่นมากกว่า
คิดยังไงกับแนวคิดของนักวิชาการที่แนะภาครัฐเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีคนโสดคะ
มันไม่ยุติธรรมเลยค่ะ
คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครจะโสดหรือไม่โสด เราจะมานั่งเช็คทะเบียนราษฎร์ทุกคนเลยหรือเปล่า ถ้าคนในประเทศมีตั้งกี่ล้านคน
ก็เห็นด้วยในส่วนหนึ่ง เพราะว่ามันจะเป็นการช่วยให้สังคมไทยอะค่ะมีจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเราก็สามารถที่จะคัดสรรคนที่มีคุณภาพได้มากเพิ่มขึ้นค่ะ
แล้วถ้ามีการจัดเก็บภาษีจริงเนี่ย คือคุณคิดว่าคุณจะเต็มใจจ่ายไหมคะ
อ๋อไม่จ่ายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิของเราอ่ะ
ไม่เต็มใจจ่ายแต่ก็คงต้องจ่าย ไม่เต็มใจแต่ต้องจ่าย กัดฟันจ่ายอะไรประมาณนี้ ก็จ่ายไปบ่นไปมั้ง
ภาษีคนโสดเกิดจากแนวคิดนักวิชาการ ซึ่งภายหลังมีนักวิชาการคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยชื่อดังเปิดเผยว่า ประเทศไทยกำลังเผชิญความเสี่ยงจากปัญหาขาดแคลนแรงงาน และต้องเสียงบประมาณดูแลผู้สูงอายุจำนวนมาก สวนทางกับวัยรุ่นที่มีอัตราต่ำลง พบกับรายการ Speed News ได้ใหม่ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ดิฉันอนุสราชัยศรี สวัสดีค่ะ